นี่ออกมาแล้วแล้วก็พยายามเรียงให้มันตรงที่สุด
อ๋อค่ะเราจะไม่บีบแป้งเนาะเดี๋ยวมันจะเละ
ใช่เดี๋ยวแป้งมันจะขาด
โอเคเส้นก็โอ้โห นุ่มมากเลยค่ะ1 2 3ดอกไม้ที่อยู่ทางด้านนี้นะคะสามารถทานคู่กับอาหารได้เลยนะคะ Hello ทุกคนเชิญพบกับ LetmesayHi Channel กับรายการแดกยับไม่นับแคลนะคะตรงนี้เราอยู่กันที่ร้านเดอเมืองค่ะ ร้านนี้มีความพิเศษอย่างไรนั่นก็คือเราอาจจะมีชาวฝรั่งเศสนะคะเขามาทำเส้นข้าวซอยสดให้พวกเราได้ชิมกันพิเศษแค่ไหนมีเทคนิคอย่างไรไปดูกันเลยเร็ว สวัสดีค่ะ
น้องอเล็กนะครับผม
ค่ะแล้วก็
พี่แหม่มค่ะ
พี่แหม่มเขาเป็นเจ้าของร้านคั่วไก่นิมมานด้วยนะรู้จักกันหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เขามาเปิดอีกร้านหนึ่งนั่นก็คือร้านเดอเมืองค่ะเป็นเส้นข้าวซอยสดนะคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะไอ้เจ้าตัวเส้นข้าวซอยสดเนี่ยค่ะ
เส้นข้าวซอยสดเกิดขึ้นจากว่าครอบครัวพี่อะค่ะตั้งแต่ต้นตระกูลเลยมาแบบ100
ค่ะ
กว่าปีแล้วอะค่ะก็คือทำน้ำพริกข้าวซอยแล้วก็เส้นข้าวซอยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อื ม
เราก็เลยมาทำร้านเดอเมืองแล้วก็ทำเป็นเส้นข้าวซอยสดให้ลูกค้าทานค่ะ
อือหือ อือหือแล้วชื่อเดอเมืองนี่มันเป็นยังไงในเรื่องของชื่อที่เอาความเป็นฝรั่งเศสมาผสมกับ
ฝรั่งเศสกับคนเมืองค่ะก็เลยเป็นเกิดเป็นชื่อร้านเดอเมืองค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราจะบอกกรรมวิธีในการทำเลยนะคะรู้สึกว่าที่เนี่ยจะมีเส้นทั้งหมด3แบบที่เป็นเส้นสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เราก็คิดก็คือสมัยเนี้ยทุกคนก็ห่วงเรื่องสุขภาพรักสุขภาพมากขึ้นใช่ไหมคะจากเดิมเนี่ยก็จะมีเส้นบะหมี่ไข่ตอนนี้เราก็เพิ่มเป็นเส้นบะหมี่ผักเคลซึ่งเป็นราชินีผักที่ใครๆก็รู้ว่าประโยชน์มันจะเยอะมากแล้วก็เส้นบีทรูทซึ่งก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะแต่ว่าทั้ง3เส้นนี้ราคาเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะที่นี่เราขายเท่ากันเลยค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้นี้มีพี่แหม่มเขาเปรยๆมาว่าเขามีแบบแห้งด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือถ้าสำหรับลูกค้าที่ติดใจในรสชาติอยากจะทำอาหารเองให้คุณแฟนคุณเพื่อนแล้วก็ลูกๆคนในครอบครัวทานเราก็จะมีเป็นแบบแห้งค่ะลูกค้าก็สามารถซื้อน้ำพริกแล้วก็เส้นข้าวซอยแห้งของเรากลับไปปรุงตามใจชอบเราก็จะมีขั้นตอนวิธีทำแล้วก็สัดส่วนให้อยู่ในแพ็กเกจของน้ำพริกค่ะ
ค่ะ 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 อ่ะทีนี้เรามาถึงวิธีการทำเลยค่ะมันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เราจะทำเส้นไว้สำหรับหนึ่ง portion อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการทำอาหารเอง
อือหือ อ๋อแสดงว่าสามารถที่จะ request ขอทำได้ด้วยอันนี้จะเป็นสูตรอะไรคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นเส้นผักเคลครับจะออกเขียวหน่อยครับ
อ๋อเส้นผักแคลนี่อันนี้ อันนี้จะเป็นเส้นผักแคลซึ่งก็จะดูแบบไม่เขียวมากนะคะ แล้วอันนี้เป็นบีทรูทเนาะ1เพจเนี่ยค่ะ ต่อ 1 จานถูกไหมคะ
ตอนหนึ่งจานเราจะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็มาแล้ว
ตั้งไว้
original ของเรา แล้วก็ตึ๊บตึ๊บอันนี้เป็น original นะคะ
เราลงตรงกลางเลย
ลงตรงกลางปึ๊บปึ๊บ
ก็หมุนเลย
แล้วก็หมุน ด
นี่ออกูมาแล้วแล้วก็พยายามเรียงให้มันตรงที่สุด
อ๋อค่ะ เราจะไม่บีบแป้งเนาะเดี๋ยวมันจะเละ
ใช่เดี๋ยวแป้งมันจะขาด
โอเค
นี่
ฟึบเรียบร้อย อันนี้ก็คือ1 จาน
ไปอันนี้ใส่ได้เลย อันนี้เท่ากับ1 portion ใช่ครับ
1 portion ชึบ
ตรงนี้
ชึบ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักแคลถูกไหมคะ
เคียวใช่
วิธีการทำเหมือนกันเลยเนาะเอามาตรงเส้นใหญ่ดู อันนี้ผักแคลเป็นเส้นใหญ่
นะ
แล้วมาเอามาเส้นเล็กเหมือนเดิม
ใช่
ตาแด นี่จากผลงานของเรา สวยงาม และหลังจากที่เราไปดูคุณอเล็กซ์เข้าครัวทำข้าวซอยให้เรามาแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าวซอยที่คุณอเล็กซ์ทำก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ พร้อมกับอาหารตรงนี้นะคะของร้านเดอเมืองค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องชิมข้าวซอยจากคุณอเล็กซ์ก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวซอยเส้นบีทรูทนะคะ เป็นข้าวซอยไก่เส้นบีทรูทค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้าวซอยหมู เป็นเส้นข้าวซอยปกตินะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็จะเป็นข้าวซอยเนื้อลายนะคะ เส้นทำมาจากผักแคลค่ะ ที่นี่นะคะจะมีความพิเศษคือผักกาดดองนะคะ เขาจะทำเองเป็นสูตรธรรมชาตินะคะจะรสชาติจะไม่เหมือนที่อื่นค่ะ การทานข้าวซอยนะคะ ก็จะต้องบีบมะนาวลงไปค่ะ นี่ไหนๆเปียกแล้วนะคะ เปิดแล้วนะคะ ก็จะบีบให้ครบเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เราก็จะใส่ เขาเรียกอะไรนะ หอมแดงเนาะลงไปแล้วก็นี่เลยผักกาดดอง original นะคะ เราก็จะชิม ในส่วนของ น้ำซุปก่อนอื่นเลยนะคะ ตึ้ง สดชื่นสักที นี่ รสชาติเผ็ดกำลังดีนะคะ เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมเขาถึงได้แบบไม่มีในส่วนของพริกมาเสริมในเครื่องปรุงนะคะ เพราะว่าเขาปรุงรสมาอย่างดีแล้วค่ะ เส้นก็โอ้โห นุ่มมากเลยค่ะ 1 2 3 ตัวเส้นละลายในปากเลยค่ะแล้วมาชิมไก่เลยนะคะ นี่ดูเนื้อไก่นะคะ เต็มเต็มคำเลยค่ะ ดูค่ะตอนตัดนะเราชิมดู แล้วก็ ชิมคู่กันกับ ผักนะคะที่พี่เขาบอกว่าเขาเป็นสูตรลับค่ะดองเอง นี่ ผักนุ่มมากเลยค่ะแล้วก็ถัดมานะคะตรงนี้จะเป็นเส้น original นี่ ไม่มีมันละมุนลิ้นมากเลยค่ะ น้ำซุปของหมูนะคะ กลมกล่อมเหมือนเดิมเลยค่ะ มาดูที่เส้น original บ้าง อยากชิมอันเนี้ยแบบ เปล่าๆอ่ะ ผลว่าเส้นสดอร่อยกว่าเส้นแบบ เส้นแห้งนะ พี่เขาดองผักกาดได้นุ่มมากเลยนะคะข้าวซอยเนื้อเส้นผักแคลค่ะนี่เดี๋ยวจะให้ดูเส้นผักแคลนะนี่จะเป็นเส้นใหญ่แบบที่เราทำเองปั่นเองมาเมื่อกี้ตัดเองมาเมื่อกี้นะคะ เหมือนเดิมตัดง่ายนุ่ม ไม่มีกลิ่นของผักแคลเลยนะคะมีแต่ความนุ่มนะคะ นี่เนื้อลายสวยไหมคะถือว่าได้ว่าเป็นเนื้อลายเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาชิมอาหารที่อยู่ในร้านเดอเมืองนอกจากในส่วนของข้าวซอยเส้นสดกันบ้างว่า จะ เป็นอย่างนี้คือไม่ทำให้เราผิดหวังอีกหรือเปล่าค่ะ เราก็มาถึงในส่วนของเมนูพื้นบ้านนะคะนั่นก็คืออาหารเหนือนะคะตรงนี้นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวฝนขอทวนเมนูทั้งหมดก่อนเผื่อลืมเนาะเรามาที่อันนี้เลยค่ะอันนี้คือข้าวผัดเดอเมืองนะคะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะแล้วก็อันนี้เสิร์ฟมาคู่กับน้ำพริกขี้กาค่ะตำมะม่วงปลาแห้งค่ะแล้วก็แคบหมูที่นี่ทำเองเลยนะคะแคบหมูจะไม่ค่อยติดมันเท่าไหร่นะคะอันนี้จะเป็นนะคะแกงโฮะเนาะที่เอาทุกอย่างมารวมๆกันนะคะนี่เลยหมูสามชั้นทอดน้ำปลาของทางร้านค่ะก็จะเป็นหมูที่ไม่ค่อยติดมันเขาจะเลือกหมูที่ไม่ติดมันนะคะอ่องปูค่ะอ่องปูนี่จะเป็นสีเข้มนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะใช้มันปูเยอะกว่าปกติค่ะแล้วก็มาทางด้านนี้นะคะนั่นคือลาบปลาค่ะก็จะเอาปลานิลนะคะไป ย่างก่อนนะคะ เพื่อความหอมค่ะ แล้วก็เอามาทำลาบปลาค่ะ อันนี้คือแกงหน่อไม้ หน่อไม้นี่คือจะเป็นหน่อไม้บ้านๆเลยนะคะ ก็คือเป็นหน่อไม้ออร์แกนิกค่ะ แกงผักหวานค่ะ แกงผักหวานนี่จะใส่ปลาแห้งด้วยนะคะ ปลาช่อนทอดแดดเดียวค่ะ เป็นปลาช่อนมาจากท้องไร่ท้องนาเลยค่ะตำขนุนค่ะ เป็นอาหารจากทางภาคเหนือเลยนะคะ สามารถทานได้นะคะ ไม่จำกัดฤดูกาลค่ะ ข้าวเหนียวหุงร่วมกับน้ำดอกอัญชันค่ะ แล้วส่วนใครนะคะที่ไม่ชอบข้าวเหนียวเขาก็จะมีในส่วนของข้าวสวยสองสีนะคะ ด้านบนจะเป็นข้าวสวยหุงกับดอกอัญชัน ด้านล่างจะเป็นข้าวขาวปกติค่ะ น้ำลำไยเย็นๆเจ้า ชิมก่อนเลยน้ำลำไย สดชื่นมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่หวานด้วยค่ะ เราจะชิมในส่วนของข้าวผัดเดอเมืองก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็จะ มาคู่กับในส่วนของไส้อั่วนะคะ และ หมูยอค่ะ อ่ะ แล้วก็ลองมาชิมน้ำพริกขี้กานะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะได้ในส่วนของกลิ่นของไส้อั่วก่อนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหมูยอเนี่ยก็จะนุ่มๆละมุนละมุน แล้วก็ทานคู่กับข้าวผัด แล้วก็ในส่วนถัดไปนะคะ นี่ก็คือตำมะม่วงปลาแห้งค่ะ เสิร์ฟคู่กับผักลวกนะคะ นี่หาทานได้เฉพาะที่ภาคเหนือนะ นี่เลยค่ะ มีแบบเศษของปลาแห้งป่นๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของปลาแห้งมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของมะม่วงก็คือกรอบละมุนลิ้นมากเลยค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของแกงโฮะเนาะ แกงโฮะนะคะ ก็จะเป็นแกงที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบเอาทุกอย่างมาผัดรวมกันนะคะ ลืมไปเลยข้าวสองสี งั้นเดี๋ยวฝนจะทานคู่กับแกงโฮะอีกสักคำ นี่ ในส่วนของข้าวนะคะ ไม่มีกลิ่นของดอกอัญชันเลยค่ะ แล้วก็ ข้าวเหนียวนะคะ จะลองคู่กับอ่องปูดูนะคะ ข้าวเหนียว หูสีสวยมากเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นดอกอัญชันเหมือนกันค่ะ อ่องปูค่ะ น่ารักไหม กลิ่นมันปูนะคะ หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มันปูนะคะ จะมีกลิ่นของมันปูนะคะ ละมุนมากเลยค่ะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลาบปลาค่ะ นี่ อร่อยมากเลยค่ะ เราก็มาส่วนของหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ นี่ขนาดหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะยังไม่แทบจะไม่เห็นความมันเลยค่ะแสดงว่าพี่แหม่มนะคะได้พิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบมากเลยค่ะหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ เราก็ตัดมาส่วนนี่เลยค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะอันนี้จะเป็นแกงหน่อไม้หน่อไม้นี่คืออย่างที่บอกนะคะว่าเป็นหน่อไม้บ้านๆเลยนะคะนี่โอ้โห น่าทานมากค่ะ ก็หน่อไม้อ่อนนะคะนุ่มมากไม่กระด้างเลยค่ะ แล้วก็ถัดไปค่ะนี่นะคะ แกงผักหวานนะคะใส่ปลาแห้ง ลืมบอกไปนะคะดอกไม้ที่อยู่ทางด้านนี้นะคะสามารถทานคู่กับอาหารได้เลยนะคะยกเว้นดอกกล้วยไม้ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มาส่วนนี้เลยค่ะปลาช่อนแดดเดียวค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมเนื้อแดงมากแสดงว่าสดมากเลยนะคะปลาช่อนแดดเดียวจากทางร้านเดอเมืองค่ะ แล้วก็มาที่ตำขนุนนะคะที่สามารถหาทานได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่จะบอกว่า <laughs> ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยที่ทานตำขนุนนะ1 2 3มันจะแบบ ละมุนละมุน นุ่มๆแล้วก็กลืนได้ไปเลยแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยนะคะในส่วนของตำขนุนพี่แหม่มพาวลี่ present สิ่งนี้มากเลยค่ะ นี่คือแคบหมูนะคะจากร้านเดอเมืองนะคะเป็นแคบหมูที่ทำเองเลยนะคะ นี่ ไม่เค็มเลยค่ะแล้วก็แทบจะไม่มีมันเลยก็คือทานกับน้ำพริกทั่วไปได้เลยนะคะเช่นทานกับอ่องปูก็ได้นะคะ นี่ อร่อยมากเลยค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเมนูของคาวเรามาต่อที่ของหวานค่ะร้านนี้ของหวานเขาขึ้นชื่อมากเลยค่ะเย่และเราก็มาถึงของหวานสุดแสนพิเศษนะคะจากร้านเดอเมืองค่ะ อันดับหนึ่งของเขาเลยนะคะที่คนมานะคะจะพลาดไม่ได้นั่นก็คือสาคูนะคะเสิร์ฟพร้อมกับไอศกรีมกะทิสดค่ะและ ด้านนี้นะคะข้าวเหนียวเปียกลำไยจ้า เขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบเย็นๆนะคะเราก็จะมาทานไอศครีมนะคะกับในส่วนของสาคูเลยค่ะจะไม่ราดน้ำกะทินะคะเพราะว่าไอศครีมเนี่ยเป็นไอศครีมกะทิอยู่แล้วค่ะ ในส่วนของไอศครีมนะคะหวานมันมากเลยค่ะ รู้แล้วทำไมคนที่มาทานร้านเดอเมืองจะต้องสั่งเมนูขนมหวานนี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะไม่หวานมากค่ะสองนะคะจะชื่นใจมากๆเลยค่ะเชียงใหม่นะคะจริงๆแล้วเป็นเมืองร้อนนะคะไม่ใช่เมืองหนาวนะคะลำดับถัดไปเลยค่ะอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะด้านล่างเป็นข้าวเหนียวนะคะนี่ด้านบนเป็นน้ำกะทินะคะแล้วก็ด้านบนนะคะของน้ำกะทิอีกทีหนึ่งก็เป็นลำไยค่ะ เราจะทาน3อย่างคู่กันเลยค่ะ น้ำกะทิอร่อยมากค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะก็ละมุนมากๆเลยค่ะ อร่อยอ่ะ ทั้งสองอย่างอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ฝนนะคะไม่อยากจะให้มันผ่านไปเลยค่ะนั่นก็คือ เราจะต้อง จบ การชิมนะคะจากร้านเดอเมืองแล้วค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าอยากที่จะให้ผู้ชมนะคะที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเดินทางมาได้เลยค่ะก็คือสามารถที่จะ search นะคะร้านเดอเมืองเชียงใหม่นะคะแล้วก็ ขับรถมาตาม map เลยค่ะหรือว่านะคะคนที่อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็อยากที่จะทานอยู่ที่บ้านนะคะเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดนะคะก็สามารถนะคะสั่งได้กับ Food Delivery ทั้งหมดทุกสาขาที่มีเลยค่ะหรืออยากจะมา pick up เองนะคะเพราะว่าจะมาแถวนี้อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะโทรสั่งแล้วก็ pick up ได้ค่ะ แต่ว่าพี่แหม่มนะคะเขาก็ยังใส่ใจให้กับคนนะคะที่อยากกินอาหารเมืองนะคะทั่วประเทศไทยนะคะนั่นก็คือสามารถโทรสั่งนะคะแล้วก็พี่แหม่มนะคะจะแพ็คส่งนะคะพรุ่งนี้นะคะก็ได้ทานแล้วค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะเข้าไปเลยค่ะ Facebook นะคะเดอเมืองค่ะ ขึ้นเบอร์โทรศัพท์นะคะทั้งสองอย่างนี้นะคะสามารถติดต่อกับพี่แหม่มได้เลยนะคะ และท้ายนี้นะคะสำหรับ ช่อง LetmesayHi ของเราในรายการแดกยับไม่นับแคลนะคะคนที่อยู่ในเชียงใหม่ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะอยากที่จะส่งอาหารมาให้เรารีวิวนะคะที่ออฟฟิศก็ได้นะคะเรารีวิวให้ฟรีค่ะแต่อาหารของคุณน่ะคุณต้องแน่ใจนะว่ามันเจ๋งจริงๆวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ